สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เปิดตัวนะครับ เลขหลักนะครับหลักสิบหลักหน่วยจากขอนแก่น นะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จากพี่สาวนะครับผม เป็นสูตรนะครับ สามตัว นะครับเป็นเลขหลักบนนะครับมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วย นะครับเพิ่นทรงสถิติย้อนหลังไม่เบิ่งแล้วบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าก็เลยว่าน่าสนใจนะครับ อยากนำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับถ้าไม่เด็ดจริงไม่นำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพี่สาวนะครับผมพี่สาวจากทางขอนแก่น นะครับเพิ่นก็ส่ง เป็นเป็นเลขลักชุดบนมาครับ
ใช่แม่นค่ะแม่น
อ่าเป็นเลขลักชุดบน มีจักตัวครับ
มีสามตัวนะ
มีสามตัว นะครับ เป็นชุดบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวค่ะ
บนอย่างเดียวมาได้หลักได้แน่
เอ่อ มาได้สิบหน่วยเลยค่ะ
มาได้ถึงหลัก
แต่ว่าช่วงหลังๆ
อ่า
ค่ะแต่ว่าช่วงหลังนี้มาหลักสิบ
อ่า มาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วย คือว่า
ค่ะ
ต้องมีสามตัวนี้แม่นบ่บน
แม่นค่ะแม่น
มานำกันได้บ่
บ่ได้ค่ะบ่บ่บ่เห็นเคยมานำกัน
ไม่มาด้วยกันได้พี่น้องไม่มาครับบ่มานำกันนะครับเลขหลักเลขเด่นบนนี่มาได้หลักสิบหลักหน่วย
แต่ แต่แต่อาจจะมาหลักร้อยนำเด้อช่วง
อ่า ไปหลักร้อยได้
ค่ะ
ไปหลักร้อยได้นะครับท่านผู้ชม
แต่ไม่มาด้วยกัน
อ่าแต่ไม่มาด้วยกัน ครับ
ค่ะ
บอติดสามตัวนี้
ถ้าถ้ามาถ้ามาด้วยกันก็คือจะมาจะไปหลักร้อย
ครับ ถามมานำกันขึ้นไปหลักร้อย
แม่น
เป็นชุดบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวค่ะ
บนอย่างเดียวท่านผู้ชม คือว่าถ้าชุดบนต้องติดสามตัวนี้เท่านั้น
แม่น
อ่าครับผมอ๋อนะครับมีจับคู่ให้นำมันบ่ครับ
ค่ะ
อ่ามีจับคู่ให้ด้วย นะครับถือว่างวดนี้เนาะครับบ่าวเฒ่าได้คุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่า บ่าวเฒ่านะครับอ่าบ่าวเฒ่าลงเลยแต่บ่าวเฒ่าได้ขออนุญาตเพิ่นว่าเอาจังไดก็ได้คุยได้เว้าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังนำเนาะครับว่ามีที่ไปที่มานะครับผม บ่เด็ดจริงบ่นำเสนอเด้อพี่น้องเด้อนะครับยอดหลังที่ส่งแม่บ่าวเฒ่ายอดหลังนี่สองงวดนี่ก็เข้าทั้งสองงวดได้มั้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเดินดีมาจากงวดแล้ว
เกือบสิบละ
เกือบสิบงวดแล้วนะครับผม เข้ามาเกือบสิบงวดแล้ว งวดนี้นะครับ ลงให้นะครับผม ลงให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมนะครับ อ่า เป็นชุดบนนะครับเนาะอ่า ครับ เลขหลักขอนแก่นได้พี่น้องเด้อ เลขหลักนะครับขอนแก่น ครับ พี่สาวคนมาเอาชื่อนี่ละนะครับผม เลขหลักขอนแก่น นะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลา หกหก นะครับ อ่าเด่นเด่นสิบหน่วยบนมีตัวไหนนะครับ
ค่ะมีห้ามีสามมีสองค่ะ
อ่าเด่นสิบหน่วยบนมีห้า ครับมีสาม มีสอง นะครับ
ค่ะ
เด่นสิบหน่วยบนนะครับผม อ่า หลักห้าหลักห้าหลักหามีคู่ไหนนะครับ
ค่ะ มีห้าสี่
ครับห้าสี่ห้าหก ครับ
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้าครับผม
ค่ะ
หลักสาม
สามก็สามสี่สามหกสามแปดสามเก้า
หลักสามก็ สามสี่ สามหก สามแปด สามเก้า
สามเก้า
หลักสอง
ค่ะ สองสี่สองหกสองแปดสองเก้า
หลักสองสองสี่ สองหก สองแปด สองเก้านะครับ
ค่ะ
เน้นหลักไหนครับเน้นอ่ะ
อืมนี่แหละ เน้นหลักสิบนี่แหละ
มีห้ามีสามมีสองนี่ตัวไหนเด่น
ห้าเด่นมาก
ห้าเด่นมาก
ค่ะ
เด่นที่ห้า
ค่ะ
ครับผม เด่นที่ห้าท่านผู้ชม เด่นหลักห้านะครับ
เด่นห้าลองลองลองสาม
เด่นห้ารองสามแต่เน้นๆคือ หลักห้า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือห้ามาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยบน
ค่ะ
อืม หลักร้อยมีตัวไหนครับหลักร้อย
หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย
ครับ
สองสี่หก
หลักร้อยสองสี่หก สองมาได้ร้อยใช่ไหมครับ
สองสี่หก
หลักร้อย
มาได้
สอง สี่หก หลักร้อยสองสี่หก เน้นที่หลักห้านะห้าสี่ ห้าหกห้าแปดห้าเก้านะครับ
ค่ะ
อืม ห้าเด่นกว่าเพื่อน
ค่ะห้าเด็ก
อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับเปิดตัวครั้งแรก <laughs> อาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับพี่น้องบ่ว่ากันเดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกัน
ลองลองสามหรือสาม
นะครับผม
ลองสามเด้ออย่า
รองสาม อ่า
ค่ะ
เด่นห้ารองสามท่านผู้ชมเอาไปดูด้วยกันครับผมท่านผู้ชมนะครับเนาะแคปหน้าจอเลขหลักขอนแก่นจาก เลขหลักจากขอนแก่นท่านผู้ชมครับเปิดตัวงวดแรกนะครับเนาะเพิ่นอาจจะยัง บ่คุ้นบ่ชินปานใด <laughs> ในการนำเสนอนะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน นะครับผม เด่นสิบหน่วยบนนะครับห้าสามสอง นะครับไม่มาด้วยกันแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ไม่มาด้วยกัน
ถ้ามามาหลัก ถ้ามามาหลักร้อย
ถ้ามาได้คือมาได้หลักร้อยท่านผู้ชมสามตัวนี้มาได้หลักร้อย นะครับ เน้นที่หลักห้านะครับ ถ้าไม่มีสามตัวนี้ชุดบนไม่มีสิทธิ์ถูกใช่ไหม
สาม
แม่นไหมครับ
ค่ะ
บนนี้ต้องมีสามตัวนี้
ติดสามตัวนี้
บนต้องติดสามตัวนี้นะครับ อ่าบนติดสามตัวนี้บ่มีสิทธิ์ถูกท่านผู้ชม เน้นที่หลักห้า <laughs> เน้น
ค่ะ
เน้นที่หลักหานะครับเนาะ
ค่ะเด่นห้ารองสามค่ะ
เด่นห้าตัวรองคือสามท่านผู้ชม ห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าเก้า นะครับ หลักสาม สามสี่ สามหก สามแปด สามเก้า หลักสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้าหลักร้อยคือสองสี่หกนะครับในชุดสามตัวนี้ไปไปหลักร้อยได้แต่ไม่มาด้วยกัน นะครับไม่มาด้วยกัน ท่านผู้ชม มีโอกาสมาตัวกลับเพราะว่ามาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย นะครับ แคปหน้าจอครับผม เลขหลักขอนแก่นนะครับบนอย่างเดียว ไม่ติดสามตัวนี้นะครับ บ่มีสิทธิ์ถูกเพิ่นว่านะครับผม จากพี่สาวจากขอนแก่นได้ท่านผู้ชมได้เพิ่นอาจจะยังอ่า บ่คุ้นนะครับเนาะอาจจะพูดติดติดขัดขัดเนี่ยบ่ว่ากัน นะครับผมแคปหน้าจอครับ ครับ หลักขอนแก่น นะครับให้เน้นเน้นขึ้นหลักนี่ครับหลักห้ามันจะได้สิบสองตัวสิบสองคู่ท่านผู้ชม แต่เน้นมาที่หลักห้านะครับผม รองคือสาม เด่นห้ารองสามนะครับเป็นเลขหลักเอาไว้เบื้องก่อนพี่น้องซ่อมเบื้องก่อนก็ได้นะครับผมแคปหน้าจอครับ
แปดเก้าสิบ
เดินดีมาสิบงวดแล้ว
ค่ะ
อ่า เดินดีมาสิบงวดแล้วท่านผู้ชมนะครับจากพี่สาวขอนแก่นนะครับเพิ่นกระทรงมาให้บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าก็เลยว่าอยากลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับได้พิจารณาเบิ่งอีกทางหนึ่งนะครับเป็นเลข เลขหลักบน นะครับหลักบนสิบหน่วย นะครับหลักสิบหลักหน่วยบน นะครับผม แต่ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
ไม่มาด้วยกันนะครับเนาะ
ค่ะถ้ามามาหลักร้อย
ถ้ามาได้มาหลักร้อย เอาท่านผู้ชมนะครับพี่สาวเพิ่นอาจจะคุยบ่หลายนะครับที่จริงเพิ่นว่าให้บ่าวเฒ่าเอาตัวเลขมานำเสนอเองเลยก็เลยว่าเอาคุยกับผมจักหน่อยแน่เพราะให้ เอฟ ซี เพิ่นได้รู้ว่าตัวเลขของพี่สาวจากขอนแก่นนะครับส่งมาให้นะครับผมเอาบ่าวเฒ่าจะรบกวนซ้ำนี่แหละครับ
ค่ะโชคดีนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่สาวจากขอนแก่นนะพี่น้องเนาะอาจจะได้หลายคู่เนี่ยนะครับเป็นเลขหลักขอนแก่นชุดบนนะครับมาได้ทั้งเด่นสิบหน่วยบนนะครับผมมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับสามตัวนะครับไม่มาด้วยกันแต่ว่ามาหลักร้อยได้ครับเพิ่นให้มาคือเด่นห้านะครับมีหามีสามมีสองเด่นห้ารองสามนะครับหลักหาเพิ่นจะจับให้ห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าเก้าหลักสาม สามสี่ สามหก สามแปด สามเก้าหลักสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้าหลักร้อยคือสองสี่หกนะครับหลักร้อยสามตัวนะผู้ใดมักหลักร้อยท่านผู้ชมนะครับเอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะอาจจะเป็นงวดแรกนะครับพี่สาวคนอาจจะบ่ท่านดีคุณในการเว้านะพี่น้องเนาะครับก็บ่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงครับอายุมั่นคนยืนให้เฮงๆให้ได้โชคด้วยครับผมแอดมินบาทอสวัสดีครับ